สวัสดีครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดน้ำ หัวหิน3,000 นามนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดน้ำหัวหิน นี่เดี๋ยวเราไปดูของกินข้างในกันแล้วก็ ก่อนที่จะลงไปภูเก็ตทริปนี้พาพี่ใหม่มาด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูของกินข้างในเดินเล่นกันไปครับ ร้อน ใช่ดารา นี่ครับเรามากับ co-driver ครับผู้ช่วยนักขับคือหลับมาตลอดทางหน้าที่ของเขา co-driver ผู้ช่วยนักขับหลับตลอดทาง นี่คือหน้าที่ของเขานะฮะนี่เราอยู่ที่ตลาดน้ำ3,000 นาม
ไปมึง กลับแล้วครับ
ใช่ป่ะเนี่ย อะไรวะยังแดดอยู่เลย 1:30แล้ว ต้องเสียตังค์มาวะ เรามาดูภายในต่อครับ ชิวๆครับร้านค้า ปลาฉลามฮะนี่ฮะนี่ปลาฉลามฮะผู้ชมปลาฉลามครับนี่ฮะ นี่ฮะ ไม่มีฮะปลาคาร์ฟ บรรยากาศภายในตลาดน้ำ บึง ไอ้ฮะตลาดน้ำสามพันนามครับชิวๆมีป้าย โอเคไปต่อครับพาท่านผู้ชมมาดูต่อที่ร้านอาหารภายในตลาดนะครับ แม่ค้าสวยมากครับวัย16 17เท่านั้นเลยครับนี่ มะม่วงน่ากินมาก เรามาดูเบื้องหลังเกี๊ยว
คุณบางล่างน้อย
เบื้องหลังเกี๊ยวนะครับ เรามาดูก๋วยเตี๋ยวมาดูก๋วยเตี๋ยวต่อ
ที่รับอะไรดีครับ
อย่าลืมครับ มาตลาดน้ำแวะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือรวมก๋วยเตี๋ยวครับนี่ครับ
เอาเราดีกว่าไหม
ราคาถูกๆครับ10 บาทข้าวเปล่านะฮะ 10 บาทในข้าวเปล่า
นี่ไก่ตุนเนี่ย เอาไก่ตุนครับ
เกาเหลานะครับข้าวเปล่าไหมครับ
รสเด็ดก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นร้านนี้ค้าขายรวยโอ้โห
ข้าวเปล่า เนี่ยไก่ตุนก็ได้
เกาเหลาไก่ตุ๋นด้วยข้าวเปล่า
วันนี้ผมสั่งออเดอร์นี้ไปครับ หมูเย็นตาโฟต้มยำเกาเหลานะครับ เรามาแอบดูแม่ค้านะวัย18ทำบัตรรอบ2ยังไม่ทำบัตรรอบ2นะครับท่านผู้ชม โอ้โหเครื่องเคียงครับในหม้อ ฟันขโมงกลิ่นตอนนี้ถ้าวิดีโออัดกลิ่นได้นี่สุดยอดเลยฮะ นี่ครับเครื่องเคียงแม่ค้านี่ครับ สะอาดอร่อยครับแวะมาทานดูกันฮะ
เครื่องดื่มอะไรไหมครับเก๊กฮวยกระเจี๊ยบลำไยมะกรูด
นี่โอ้โห
ล่าน้ำเปล่าชากาแฟโอเลี้ยง
นี่ครับ
เอาน้ำเปล่าดีกว่าฮะ
เสร็จแล้ว
เปล่า
ผมเอากระเจี๊ยบแล้วกันครับ
ครับผมน้ำหนึ่งกระเจี๊ยบหนึ่ง
ผมเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว decorate
อ๋อต้องมีมะนาวด้วยครับ มีมะนาวนี่สดๆนะฮะไม่ได้เป็นขวดนะฮะมะนาวลูกเพราะเราคนเพชรนะ นี่เครื่องต้มยำครับ
แม่ทอน5 บาทค่ะ
กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในตลาดน้ำสามพันนาม แล้วก็เดี๋ยวจะ เดินออกไปขับรถลงภูเก็ต เดี๋ยวเราจะแวะชุมพรนิดๆหน่อยๆ ครับ เดี๋ยวเราไปดูแถวบรรยากาศริมทะเลระหว่าง อ่าวไทยวันนี้เราแวะอันดามันนะฮะ อาจจะแวะแถว พิพิธภัณฑ์เรือรบญี่ปุ่นนะฮะ แถวบ้านอะไรบ้านเขาหลักบ้านน้ำเค็มอะไรพวกนี้ ข้ามสะพานสารสินนะครับดูบรรยากาศข้างหลังกันครับ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมีจริงฮะ ที่ตลาดน้ำสามพันนามนะครับ อย่าลืมแวะมาชิม นี่ครับทำสดๆเลยฮะ